ทั้งหมด ห้าสิบสอง ไส้เนี่ยคือชิ้นละ ยี่สิบห้า บาททุกไส้ เป็นขนมปังอบสดทำไส้สดๆ แล้วไส้ใหม่ๆ เราไม่ได้หวังกำไรเยอะๆ เราหวังที่จะให้คนได้ทานของอร่อย แล้วเรามาซื้อเอาเป็นจำนวนมากดีกว่า สวัสดีค่ะ เจ๊แม็กกัลยาพรสาธรนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยค่ะ จริงๆ แล้วเมื่อก่อนเจ๊แม็กอะเป็นผู้ผลิตขนมปัง คือเป็นส่วนกลางที่ผลิตไส้ขนมปังของแบรนด์ปังเว้ยเฮ้ย แต่ตอนนี้ธุรกิจปังเว้ยเฮ้ยน่ะมันมีหลายเจ้าของเนาะ เจ๊แม็กก็เลยหันมาเป็นขนมปังเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ย เป็นขนมปังอบสดทำไส้สดๆ แล้วไส้ใหม่ๆ เสียงตอบรับตอนนี้ถ้าเป็นเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยในห้างขายดีมาก คนทั่วไปคนไทยทั่วไปน่ะจะเดินห้างเพราะว่ามันร้อน ตอนนี้เราต้องวิ่งหาลูกค้า ธุรกิจเบเกอรี่มันผุดขึ้นมาเยอะ คู่แข่งก็เยอะ เราต้องทำยังไงที่จะให้คนมาสนใจในแบรนด์ของเรา หนึ่งไส้ สอง สินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ทุกอย่างต้องเป็นของดี วันที่ขายดีที่สุดทุกวันนี้ถ้าพี่เข้าห้าง พี่จะขายดีทุกวัน และทุกที่ลูกน้องอ่ะขายสี่ห้าคนอ่ะขายไม่ทันต่อวัน จุดเด่นของร้านเราเราเป็นขนมปังที่ทำสด แล้วไส้ของเราเยอะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ ห้าสิบสอง ไส้ ตัวที่ขายดีสุดคือตอนนี้น่ะจะเป็นหมูหยองน้ำพริกเผา เบคอนมายองเนส แล้วก็พิซซ่า ทั้งหมด ห้าสิบสอง ไส้เนี่ยคือชิ้นละ ยี่สิบห้า บาททุกไส้ บางไส้เราก็ขายได้กำไรน้อย บางไส้เราก็ได้กำไรเยอะ เราเอามาถัวเฉลี่ยกัน จริงๆใช่ไหมคะเวลาจะเลือกสรรวัตถุดิบสินค้าหรืออะไรก็ช่าง จะให้เอามา test อย่างเบสฟู้ดเนี่ย พี่ใช้เบสฟู้ดมารู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเป็นแบรนด์ของปังเว้ยเฮ้ยด้วยซ้ำนะทำไมพี่ถึงเลือกใช้แบรนด์เบสฟู้ดหนึ่งเบสฟู้ดน่ะคุณภาพของเขาคงที่รสชาติเหมือนเดิม เราทำกี่รอบรสชาติก็จะเหมือนเดิม ตั้งแต่เริ่มทำขนมปังมาในชีวิตของพี่ก็ใช้แบรนด์นี้มาเลย ตัวซอสพิซซ่าคนอร์เนี่ยมันเป็นซอสที่เรามาผสมกับไส้พิซซ่าของพี่เลย กลิ่นมันก็จะหอม โดยที่เราไม่ต้องปรุงอะไร Sweet Bakery มายองเนสของเบสฟู้ดตัวนี้เป็นตัวผสมหมูหยอง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่โดนความร้อนแล้วจะเงาทำให้สีสวยฉ่ำถ้าเป็นตัว เอส อี Bakery มายองเนสของเบสฟู้ดเนี่ยตัวนี้พี่ใช้หลายตัวกับไส้หลายอย่าง อย่างเป็นไส้เบคอนมายองเนสแล้วออกความมันหวานได้ที่กลมกล่อม filling วานิลาของเบสฟู้ดตัวนี้พี่ใช้มาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วพี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนละกลิ่นของเขาละมุน เป็นกลิ่นวานิลาแบบไม่ฉุนมาก แล้วก็หวานพอดี พอไปอยู่ในเนื้อขนมปังแล้ว มันจะไม่ไม่แข็งมันจะฉ่ำถ้าจะให้แนะนำเพื่อนๆในวงการเบเกอรี่ พี่ก็อยากจะแนะนำเบสฟู้ดให้ทุกคนทุกร้าน เพราะว่าของมันเป็นของคุณภาพที่คุมราคาได้ คุมปริมาณได้ แล้วก็คุมรสชาติได้ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ว่าของเขาดีจริง ร้านเจ๊แม็กนะคะ เป็นแบรนด์เจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยนะคะ ถ้าอยากจะอุดหนุนเจ๊แม็กนะคะ เข้าไปในแบรนด์เจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยแล้วก็จะเห็นรูปเจ๊แม็กเลยอยู่หน้าร้าน จะมีรูปหน้าเจ๊แม็กเลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ เจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยค่ะ